สวัสดีครับทุกคนแล้ววันนี้อยู่กับผม Shadow กันนะครับ แล้ววันนี้อยู่ในเกม Valorant เหมือนเช่นเคยนะครับ แล้ววันนี้ผมจะมา ให้ทุกคนดูการฝึก aim ก่อนที่จะลงเล่น rank กับของผมนะครับ ใครที่ไม่รู้นะครับว่าการ aim คืออะไรมันเป็นการแบบเล็งเป้าครับ ผมจะมาฝึกเล็งเป้ากันนะครับ แล้วผมก็จะเข้ามาที่ TheRange นะครับ ถ้าอ่านผิดขออภัยนะครับ
My ultimate's ready.
My ult is ready.
แล้วผมจะเลือกเป็นปืน Sheriff กับ Guardian นะครับ ให้ยิงไปที่ตรงกลางนี้ก่อน แล้วก็ให้เน้นไอ้สองอันนี้ แล้วก็ไอ้สองอันที่บินอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ อาจจะมีสองระยะนะครับ ก็คือระยะไกลประมาณตรงนี้เนี่ยให้เท้าเรามาอยู่ตรง ขอบตรงนี้นะครับ แล้วระยะใกล้ก็มาตรงนี้นะครับ ตรงก่อนขึ้นสะพาน แล้วผมจะฝึกระยะไกลก่อนเป็นของการเดียนนะครับ ช่วงนี้ผมจะเงียบหน่อยนะครับ โอเคแล้วก็ฝึกการเดียนระยะไกลจบแล้วนะครับ ก็มาเป็น ระยะไกล Sheriff กันนะครับ แล้วก็การฝึก Sheriff ระยะไกลเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็จะมาเป็นการฝึก Guardian ระยะใกล้นะครับ ส่วนไอ้ตรงนี้ไม่ต้องไปสนใจกับไอ้ตรงนี้นะครับ สนใจแค่2อันนี้พอ ก็จะเป็น Sheriff ระยะใกล้นะครับ แล้วการฝึกของ Sheriff ระยะใกล้ก็เสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แต่คลิปนี้ยังไม่จบนะครับ เพราะมีการฝึกอีกแบบหนึ่งก็คือของ Vandal นะครับ แต่ว่าการฝึกของปืน Vandal นะครับจะนั้นเป็นพิเศษเพราะว่าคือ Vandal เป็นปืนหลักที่ผมใช้ทุกตาเกือบทุกตาครับ ส่วนใครอยากไปทำตามก็ทำตามได้เลยนะครับ แต่ถ้าแบบใครที่ไม่ถนัด Vandal ถนัด Phantom มากกว่า ก็เปลี่ยนเป็น Phantom ได้นะครับ แล้วก็การฝึก Vandal ระยะไกลก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยก็เหลือ Vandal ระยะใกล้นะครับ หรือว่าแบบใครที่เพิ่งเล่นใหม่ๆเลยก็ใกล้สักประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเล่นมา ผมก็ยังไม่ได้เล่นมานานหรอก ถ้าแบบเพิ่งเล่นมาแค่แบบเพิ่งเข้า TheRange ครั้งแรกนะคะ แบบครั้งแรกเลย ก็แนะนำใกล้ประมาณตรงนี้ ไกลสักประมาณตรงนี้นะครับ <laughs> แล้วก็การฝึก aim ของผมก็ได้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ หมด เวลาลงแล้ว เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ